เมื่อฮอดยามฤดูฝน ก้อนเมฆมืดครึ้มแทรกเข้ามาปกคลุมท้องฟ้าที่โปร่งใส ส่งสัญญาณให้รู้ว่าฤดูกาลทำนามาถึงแล้ว ที่บ้านน้อย อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย มีสภาพแวดล้อมเป็นภูเขา และเป็นที่ราบลุ่มติดกับแม่น้ำโขง พี่น้องชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร การประมง และบักพร้าวแก้วเป็นหลัก เมื่อเข้าสู่ฤดูกาลเฮ็ดนา นักข่าวพลเมืองได้มีโอกาสสอบถามพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาฟ้าฝนที่ตกบ่ตรงตามฤดูกาล ปริมาณน้ำที่น้อยจนส่งผลกระทบต่อต้นข้าวในนา อย่างที่เกษตรกรชาวนาทุกพื้นที่ประสบเจอทั่วประเทศ แต่เกษตรกรชาวนาที่บ้านน้อย อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย จากสภาพแวดล้อมที่เห็นก็เป็นภูเขาที่ราบสูง ปริมาณน้ำฝนก็บ่เพียงพอ ส่งผลต่อการเพาะปลูก มีวิธีการรับมือกับปัญหาภัยแล้งได้จั่งใด ติดตามเรื่องราวนี้ได้จากนักข่าวพลเมือง เกษตรกรชาวนาที่บ้านน้อย และเกษตรกรชาวนาที่อยู่ในเขตอำเภอเชียงคาน ต่างก็เพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ต้นข้าวลงในพื้นที่นาแปลงน้อยๆ เตรียมที่จะนำไปปลูกลงในพื้นนาแปลงใหญ่ เพื่อเป็นผลผลิตให้ได้เก็บเกี่ยว โดยบ่ต้องคำนึงถึงปัญหาฟ้าฝนที่ตกบ่ตรงตามฤดูกาล โดยพึ่งพาอาศัยโครงการสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้า บ้านน้อย หมู่ที่สี่ อำเภอเชียงคาน ที่ช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งในฤดูกาลทำนาได้ โดยการสูบน้ำพลังงานไฟฟ้าจากแม่น้ำโขง เข้าสู่คลองส่งน้ำเพื่อการเกษตรต่างๆ ที่เกษตรกรเพาะปลูกอยู่ในพื้นที่สวนและไร่นาของตนได้
แต่ละปีเนี่ยใส่น้ำจักเลยจักของนี่วะเนาะ
ก็ซื้อแต่ละเฮือก็สองสิบชั่วโมงพู้นพอสิได้ดำอะ
สิบชั่วโมง อืม
สิบชั่วโมงก็
ซื้อจาก
อันที่เราเอามาจากของเขาน่ะสิบชั่วโมง
ของส่งน้ำบ้านน้อยนี่บ่
เออสิบชั่วโมงก็สองพันห้า
อืม สองพันห้าผู้เดียวบ่มีกลุ่ม
เออ
อ่าชั่วโมงแล้ว
แต่ว่าของมามันนาเราไกลเดะน่ะ บ่ได้อันนั้น
อืม ชั่วโมงชั่วโมงเลยจักบาทบ่เนี่ย
สองร้อยห้าสิบ
อืม
ชั่วโมงหนึ่งอะ อ่า อันสองร้อยห้าสิบนี่เขาอัน เขาจ่ายเขาสองได้สิบชั่วโมง
สองร้อยห้าสิบนี้
สองร้อยห้าสิบนี่เป็นสองพันห้าสิบชั่วโมงนะ
สองพันห้าอ่าเป็นคิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงล้นบ่
อืมชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบ
อ่าเฮาสิเอานี่เฮาแจ้งยังได้บ่
เออ เราต้องได้ไปขอใบจากประธานเขาว่ะ
อืม
ประธานคุมน้ำ อันกลุ่มเขามีประธานรองประธานอยู่เด้นะ แล้วเราก็ไปขอเขา
อืม
เอาเอาสิบชั่วโมง แล้วเราก็เอาเงินไปจ่ายเขา นัดมือกัน เออก็เอามื้อนั้นเขาก็เปิดเจ็ดโมงบ่เขาเปิดน้ำสูบเอาไฟขึ้นเขาก็ไล่เลย
แล้วก่อนที่ข้อนี้ได้เฮ็ดความสะอาดของยังบ่
เออได้เฮ็ดเบิด
เฮ็ดเบิด
เออเขาเก็บเงินกันไปบางนั้นท่านกาผู้ละสามร้อยกันเนี่ยนะเฮ็ดความสะอาดของนะ
อืมเฮ็ดของมันบ่งทาง
เออที่ว่าอันข้ามถนนมาหั่นน่ะ
ทางแยกภูทอกนี่เนาะ
เข้าห้าพัน
ห้าพันคาลือคาลืออันได้เฮ็ดความสะอาดซุปีบ่เนี่ย
ของนี้เนี่ย อืมทุกปี ไม่วันอัน น้ำมันสิมีอันดูดมันสิดูดอันตุ่มขึ้นมาหอมเด้ ตุ่มสายน้ำโค้งขึ้นมาหอมเด้มันบ่แม่นว่าอีหมาตั้งแต่น้ำซื่อๆเด้มันมาล่ะ
มาเฮ็ดของทำความสะอาดมื้อนั้นมื้อนี้ต้องมาทำความสะอาดเป็นทางบอกทางของให้สะวอกสะอาดก่อน
อืม
ก่อนที่เอาน้ำก่อนสิไปข้อน้ำ
คือมีขี้เหงื่อขี้หยังก็
ครับ
เอาขึ้นดินเดินเนี่ยก็ตักขึ้น
เอาขึ้น ดินดินแล้วก็ตักขึ้นเพราะว่าน้ำมันไปบ่สะดวกทีนะมันไหลบ่สะดวกเราต้องตักขึ้นเราก็ต้องแปลงบางในมันชำรุดมันพังโดยแต่เก่านี่มันบ่เป็นจังซี่เด้โดยแต่เก่าอ่ะ
อืม อ่า ตรงหน้านี้ก็เอาจากคอมอง
เออช่องอาจารย์มีพานมานี่ลงมานี่ ลงมาลงมาเนี่ยคลองน้ำเนี่ย
อืม คือได้ได้
ลงมาหาก็มาไว้สระแล้ว
อ๋อมากักไว้ซะนี้
อืม ก็ไว้สระแล้วเขาก็เอาเครื่องนะเขาสูบเอาปะนั่นนะครับมันบ่พออ่ะ
แล้วก็
แล้วคือเขาก็เอามาเขาก็ปล่อยลงนาเลยก็ได้โมเขาสิเอานะ ก่อน หลุนไอ้สงกรานต์มานี่ว่าซื้อมันนั่นนะเฟสสมง
อืม แปดชั่วโมง
สองพัน นี่เอามาลงใส่น้ำเนี่ยใส่สระเนี่ยป่ามันสระป่ามันแห้งเราซื้อ
ได้เฮ็ดนา
อืมอืมเอาทุกอย่างคะแนวเอาลงไว้ทุกอย่าง
ได้ ได้ใส่ยักของนี้ทุกอย่าง
เออ
อืมทั้ง สระป่านี้ไถนานี้ปลูกผัก
เออเออเพชรเนี่ยก็ได้เบิด
เฮ็ด แถวนี้นี่ปลูกมะเขือมะแตงแตงโม
ถือจะมักลั่นให้มันก็ปลูกอัน แทนตะลุกด้วยนะปีนี้นะมันก็
ใส่น้ำจากของสถานีบ้านน้อยนี้
มันก็ซื้ออืมใส่น้ำเจ้าของ คือว่าน้ำมันแห้งเขาก็ซื้อมาไว้สระ
อืม ใส่ของน้ำนี้ได้ประโยชน์อย่างยั่งยืนเนาะ
เออมันก็ได้อยู่ ถ้าบ่มีของมันก็ ฮอดยามเราสิเฮ็ดนามันบ่มีก็เฮ็ดจั่งใดบ่มีน้ำเราต้องได้ซื้อซี้นะเออ
เพาะต้นกล้าก็บ่ได้เนาะ
เออมันก็ต้องหิ้มมันบ่ได้แล้ว หิ้มของอ่ะ เอ้ามันก็สิบ่เป็นสภาพนี้แนวบ้านน้อยอะมันก็แห้งแล้งหั้นแหล้ว อันนี้บ่คือบัดนี้คือทางอื่นเขานะแต่นี่มันก็ยังดี ของมีคลองน้ำแล้วเราต้องการ
ร่วงเลยเนาะ
เออตั้งแต่ของในหลวงก็แม่นตั้งแต่เท่าใดมันได้สามสิบปีแล้วบ่วะ
อืม
ของของส่งน้ำมาน้อยนี่นะ
คือในหลวงเรานี่แหละเป็นผู้อันคิด
เออ
โครงการส่งน้ำดึงให้เพื่อ
เออคันบ่มีคนเฮ็ดมามีงบมาให้ก็แต่ทีแรกมันก็บ่นั้นแล้ว
และนี่คือการปรับเปลี่ยนและพัฒนาโดยการพึ่งพาคลองส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่ทำการเกษตรเพื่อประโยชน์และช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องปริมาณน้ำเข้าสู่ท้องนา และนี่คือการปรับเปลี่ยนและพัฒนาโดยการพึ่งพาคลองส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่ทำการเกษตรเพื่อประโยชน์และช่วยแก้ไขปัญหาปริมาณน้ำเข้าสู่ท้องนาเพื่อการเพาะปลูกได้ตามฤดูกาลซึ่งเป็นโครงการสูบน้ำเพื่อการเกษตรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมองเห็นปัญหาของประชาชน และช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องการจัดการน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรได้อย่างยั้งยืน